Versus
สงครามเกมซากุระ vs สงครามปลาในเกม roblox สงครามซากุระ อีท่าอะไรอ่ะ อี บอสใหญ่ตัวใหญ่ชะมัดเลย บอสตัวใหญ่ชะมัดเลย ไม่ทราบว่าคุณติดอะไรเอ่ย สงครามปลาในเกม Roblox ไปอ่ะช่วยด้วย
ทุกคนชอบอันไหนมากกว่ากัน อันแรกสงครามเกมซากุระ อันที่สองสงครามเกม Roblox ปลายักษ์ แต่เราว่าสงครามปลาในเกม Roblox ดีกว่าสงครามในเกมซากุระนะ เพราะเราต้องเสียแผลในการทำไป